คนที่เตรียมซิกรุลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้กับตัวเอง เจ็ดหมื่น ครั้ง หรือคนที่อ่านกุลฮูเตรียมให้กับตัวเองกุลฮูอัลลอฮ์นะ เจ็ดหมื่น ครั้ง จะไม่ถูกลงโทษในกูโบ และจะไม่ถูกตัดสินลงนรก ใช่หรืออ่า พี่น้องฟังนะครับ คำถามนี้ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าเราเจอหะดีษเองอ่านเองเข้าใจเอง ตัวบทหะดีษมีอย่างนั้นจริง แต่ถ้าเราเรียนกับผู้รู้เกี่ยวกับหะดีษ คนที่รู้เกี่ยวกับหลักวิชาฟิกหลักวิชาอุซูล เขาจะอธิบายว่า เจ็ดหมื่น ครั้งที่สามารถยับยั้งเจ้าตัวจากไฟนรกและบทลงโทษในกูโบนั้น หมายถึง เจ็ดหมื่น ครั้งการซิกรของคนที่รู้จักอัลลอฮ์ และ เจ็ดหมื่น ครั้งของการซิกร ของผู้ที่ละหมาดไม่ขาด ไม่ใช่ว่าซิกรอย่างเดียวได้ เจ็ดหมื่น ครั้งอัลลอฮ์ก็ไม่ใช่รู้จัก กุลฮูอย่างเดียว เจ็ดหมื่น ครั้งมายั่งก็ไม่อืมถ้าอย่างนั้นอย่าว่าแต่ เจ็ดหมื่น เลย เจ็ดแสน ก็ช่วยไม่ได้ เข้าใจนะครับ เลยพื้นฐานมะริฟะตุลลอฮ์นี้ จะต้องมาก่อนทุกอย่างนะครับพี่น้อง ซิกรมันของสุนัตหรอ ขนาดอิบาดัตทุกชนิดละหมาดก็ดีถือศีลอดก็ดีฮัจญีก็ดีจ่ายซะกาตก็ดีถ้าไม่มีมะริฟะตุลลอฮ์มันซอกตรงไหนล่ะ อ่า นั่นของฟัรดูนะครับ ฉะนั้นการเรียนรู้ให้เรารู้จักอัลลอฮ์นั้น จำเป็นอย่างยิ่งและสำคัญที่สุด คนอื่นจะเพิกเฉยเรื่องของเขาพี่น้อง ตัวใครตัวมัน บอกก็แล้วเตือนก็แล้วชี้แจงก็แล้ว บางครั้งเราว่าด้วยซ้ำไปแล้วไม่ฟังเรื่องของท่านแล้ว อ่า เข้าใจนะครับ เพราะที่เราพูดที่เราชี้แจงเรายืนยันเราย้ำแล้วย้ำอีก เราเรียนครับเราไม่ใช่เอาหนังสือมาอ่านเองเออเอง และกี่โต๊ะครูที่เราเรียน ฮู้ก็เหมือนกันหมดเรื่องนี้ไม่มีสักโต๊ะครูหนึ่งบอกว่าไม่เป็นไรหรอกอุซูไม่ต้องเรียนไม่มี ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องรู้จักอัลลอฮ์ไม่มี ทุกโต๊ะครูต่างจะฟัตวาเหมือนกันหมด ตรงกับคำพูดนบีที่ว่าอาวาลุดีนมะริฟะตุลลอฮ์ อ่า และเป็นบรรทัดฐานที่อะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ยึดกันมาพันกว่าปี เลยที่ผ่านมาไม่มีเรื่องพิลึกพิลั่นไม่มีเรื่องพิเรนไม่มีการแตกแยกไม่มีการหมางตาไม่มีการโต้เถียงไม่มีการแบ่งพรรคแบ่งพวกไม่มีการอ่า ชิงมวลชนเพราะเหมือนกันหมด เพราะเขาฟังคนอาเลมเขาฟังคนรู้เขาฟังคนเรียนเยอะ แต่พอในยุคอาคิรซามานคนไหนเรียนเยอะๆคนไหนชัดเจนจะถูกกลั่นแกล้งทันที อ่าและปั้นคนเรียนสามัญขึ้นมา ให้โม้บนเวทีเปล่าเปล่าเปล่าน้ำลายกระฉูดหมดแต่หาความชัดเจนไม่ได้เลย นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก ทีนี้เมื่อพื้นฐานไม่ได้เรียนก็พูดสเปะสปะ อาวาลุดินมาริฟะตุลลอฮ์มันก็บอกว่าไม่ต้องอ่า อุลามะว่ากอดอมีวาญิบต้องชดมันว่าไม่ต้องอ่าดูมาได้ เห็นไหมครับ ไปฉีกอิจมะอุลามะไปฉีกสิ่งที่อุลามะก็ได้ฟัตวา ทำไมทำไมล่ะก็เอาคนเรียนสามัญมาพูดศาสนาล่ะ ก็เอาคนเรียนสี่ปีล่ะมามาฟัตวาฮุกมล่ะ มันก็เพี้ยนสิ สมัยแต่ก่อนมีเพี้ยนที่ไหนฟัตวาเหมือนกันหมด ตามใจโตครูนั้นจะเชื่ออะไรก็ตามแหละ เหมือนกันหมด นี่คือสายทางอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ตะลักกีวิชาการจากยุคสู่ยุค ความรู้ที่ได้มาที่เราจะฟันธงเราเรียนมาโต๊ะครูอธิบายเราจำได้นี่นี่อิบารัตนี่ยังยังจำได้นี่ ไม่ใช่ไม่เจอในคอมอ๋อแปลเองอ๋ออ๋อพันนี้อ๋ออ๋ออ๋อฟัตวา อย่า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 เอาอย่างนั้น อ่า <coughs> และเราก็สามารถตรวจสอบนะครับ สังเกตได้ คนเขาเรียนรู้ระดับ สามสี่สิบ ปีสิ่งที่เขาฟัตวา จะหาพลาดไม่มีเลย แต่คนเรียนไม่กี่ปีแต่อวดดีฟัตวาพลาดเยอะๆไม่เรื่องนู้นก็เรื่องนั้นเดี๋ยวก็เรื่องนู้นเดี๋ยวก็เรื่องนั้นพลาดบ่อยๆ พี่น้องครับ เราต้องยอมรับความเป็นจริง อย่าว่าแต่การฟัตวาที่ไม่แม่นยำ จากปากคนคนหนึ่ง เราจะเชื่อได้ลงคอ แม้กระทั่งปืนที่เราใช้ยิงสัตว์ยิงธนูใช้ยิง ถ้ามันไม่ค่อยตรงทางนี้เราเบื่อใช้นะเราไม่เอานั่นไม่พาไปล่าสัตว์เสียเวลาเปล่าๆแหละ อะไรเราเล็งเอาเล็ง อ่าเรากะว่าถูกนี่เล็งนี่นี่แต่ที่ไหนเพรกแฉลบไปทางนู้น ถามว่าคุณจะพาไปธนูแบบนั้นคุณจะพาไปล่าสัตว์ ปืนแบบนั้นคุณจะพาไปยิงสัตว์เหรอ เสียเวลา นักฟัตวาก็เหมือนกัน ฮุกมอย่างนี้มันฟัตวาแฉลบไปนู่น ทีนี้คุณคุณเชื่อลงเหรอทีนั้น แต่ถ้าสักครั้งหรือสองครั้ง ผิดแล้วแต่แล้วก็รอยุอ่ามันน่าฟังเหมือนกันเว้ยอ่าคนนี้ตักวาต่ออัลลอฮ์เว้ยอ่าเรื่องปกติพลาดบ้างครั้งสองครั้งเรื่องปกติ แต่นี่มันไม่ใช่ครั้งสองครั้งเลยมันเป็นร้อยเลยเรื่องของเรื่องนั้น และไม่รอยุสักเรื่องหนึ่ง หรือทีนี้จะเชื่อได้ยังไงทีนี้ นี่คือความจริงนะครับพี่น้องสังเกตดูไม่ต้องเอ่ยชื่อนายกนายขอนายงอไหมสังเกตดูเอาเอง อ่าเดี๋ยวพอเราเอ่ยชื่อเดี๋ยวจะหาว่าเราดูถูกดูแคลนเขาเหล่า ทั้งที่สิ่งที่เราพูดที่สิ่งที่เราเตือนล้วนแต่เพื่อความถูกต้องของศาสนาเท่านั้น อ่าไม่มีอะไรนอกในไม่มีอะไรในกอไผ่ ทุกอย่างที่พูดตามวิชาการจริงๆ อ่า ผิดมีโอกาสผิดครับ ท่านผิดได้ผมก็ผิดได้เหมือนกัน แต่เมื่อผิดรอยะทันที อ่าอย่ามาโมเมมาทำฟอร์มไม่เอาไม่เอาประเภทฟอร์มอย่า อ่า ฉะนั้น เจ็ดหมื่นครั้งของการอ่านตะฮลีลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หรือ เจ็ดหมื่น ครั้งของการอ่านกุลฮู สามารถปกป้อง ตัวเจ้าของจากบทลงโทษในกูโบและไฟนรก อ่าหมายถึงคนที่อ่านนั้น มะริฟะตุลลอฮ์และคนที่อ่านนั้น ละหมาดครบ ไม่ใช่คนใหม่มายังนะอ่านและไม่ใช่คนไม่มีมะริฟะนั่นนะอ่านนะไม่ใช่นะ ฉะนั้น การมะริฟะนี่สำคัญจริงๆ อ่า ใครเขาจะไม่เรียนหรือไม่ให้ความสำคัญกับวิชาอุซูล ก็ปล่อยเขา เพราะเราก็บอกแล้ว เตือนแล้วย้ำแล้วเขาไม่ฟังเรื่องของเขาแล้ว แต่เราชาวซุนนะห์แท้ไม่ใช่ซุนนะห์แค่ปลายลิ้นซุนนะห์นบีซุนนะห์นบีแต่เอาวิชาการซุนนะห์วะฮบีอันนั้นเราไม่ใช่แบบนั้น ซุนนะห์ก็คือซุนนะห์อะห์ลิซุนนะห์ก็คืออะห์ลิซุนนะห์ไม่ใช่อะห์ลิปุนอ อ่าวิชาการเป็นอย่างนี้ โต๊ะครูแต่ก่อนเขาก็สอนอย่างนี้กีตาบไหนๆก็บอกอย่างนี้ แล้วเราจะไปบอกต่างจากนี้ได้ยังไง เข้าใจนะครับ ฉะนั้นก่อนที่เราจะซิกรก่อนที่เราจะสะสมกุลฮูให้ตัวเองเรียนให้ได้มะริฟัต เมื่อได้มะริฟัตแล้วทำใจเราตามใจเราทำความดีอะไรสักนิดหนึ่งก็จะถูกจะถูกให้คะแนน อ่าอย่าว่าแต่มากเลยแค่นิดเดียวก็ถูกให้คะแนนแล้ว แต่ถ้ายังไม่มีคำว่ามะริฟัต อ่ายังไปยึดอัลลอฮ์บนก้อนเมฆอยู่เลยอ่านไปตะสักเจ็ดล้านกุลฮูไม่ได้พ้น อ่าเพราะอุลามะบอกแล้วว่า คนที่ไปให้ทิศกับอัลลอฮ์ก็คือคนไม่มะริฟัตนั่นเอง ตับตุลูจามีอูอามาลิฮิมินซอลาตินวะซิยามินวะฮัจญ เสียหายหมดบรรดาอามัลของเขา เกี่ยวกับละหมาดทั้งหมดเกี่ยวกับการถือศีลอดแม้กระทั่งฮัจญีก็เสียหาย นี่คือวิชาการนะครับ อ่าท่านจะ <laughs> อ่า มีความรู้สึกนึกคิดยังไงในเรื่องของท่านแต่วิชาการเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าท่านยันว่าไม่ถูกอ่าลองจัดเวทีก็ได้ อ่าเพื่อความชัดเจน ผมไม่เก่งนะแต่ผมต้องการความชัดเจน อ่าผมไม่เก่งและผมไม่ใช่สรบานเจ็ดชั้นนะ <laughs> อ่าแต่ผมต้องการความชัดเจน อ่า อืม อ่า ซึ่ง เจ็ดหมื่น ครั้งที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยนะอ่าจะต้องคนที่มีมะริฟะห์และละหมาดไม่ขาดนะครับพี่น้องแล้วก็เป็นคนที่มีหัวใจที่ ปลอดจากคำว่าฮาซัด และก็ตะกบร ถ้ามีฮาซัดได้เท่าไหร่อ่านเท่าไหร่ผลบุญถูกฮาซัดกินหมดถ้ามีตะกบรอ่านเท่าไหร่ อ่ะได้มาตะกบรกินหมด สองคุณสมบัติอันร้ายกาจของหัวใจสองคุณสมบัตินี้วาญิบต้องเอาออกให้ได้ แต่ถ้าริยะมันกินบางส่วน อูยุบมันกินบางส่วนซัมอะห์มันกินบางส่วน แต่ถ้าตะกับบรกินทุกส่วนไม่เหลือ ฮัซัดกินทุกอย่างขวางที่ขวางหน้าไม่เหลือสักอย่างหนึ่ง เข้าใจนะครับ อ่า ผลบุญคุณค่าของการรวมการสะสมกุลฮูเยอะ คุณค่าของการสะสมตะฮลีลเยอะ แต่เงื่อนไขของมันก็พอสมควร และอีกอย่างจะต้องไม่ ไม่เป็นไม่เป็นกุลฮูที่เราได้อุทิศให้คนอื่นแล้วนะ และไม่เป็นตะฮลีลที่เราได้อุทิศให้คนอื่นแล้วนะ เรามีเจ็ดหมื่นก็จริง ตั้งแต่สองปีที่แล้วแต่เราอุทิศให้ อ่าให้เพื่อนสนิทของเรา อ่า เราต้องสะสมใหม่นะครับ ไอ้เจ็ดหมื่นที่ให้แล้วนั้นน่ะเป็นของเขาแล้วเราต้องสะสมใหม่ แล้วถามว่าเราได้อะไรล่ะที่ให้ อ่าที่ให้เพื่อนเนี่ยเจ็ดหมื่นนั่น อัลลอฮ์ก็จะตอบแทนผลบุญของเราที่ช่วยเหลือพี่น้องเราไม่น้อยกว่านั้น เพียงแต่ว่ามันจะไม่ถูกนับในในอ่า จะไม่ถูกนับในการที่จะปลดปล่อยเจ้าตัว ให้พ้นจากฟิตนะห์กูโบและก็บทลงโทษในนรก เข้าใจนะครับ อ่าต้องอ่านอ่านใหม่ อ่า อืม มันก็ไม่ง่ายนะครับ ยิ่งเฉพาะในยุคสมัยนี้ถ้าเราไม่อยู่ในกรอบศาสนาเราอยู่แบบไม่ตื่นตัว เราแทบจะไม่มีเวลาเลยในแต่ละวันหมดกับดุนยาล้วนๆบางคนมายั่งยังไม่เลย นะ บางคนได้แค่สองวักในหนึ่งวัน มักริบกับอิชาอ่ายังเอินเวลาอื่นไม่ได้เลย และจะนับลูกลูกแบะสะสมกุลฮูให้กับตัวเองห่างไกลและคนแบบนี้ อ่าจะจับลูกแบะและก็ซิกเกตสะสมให้ตัวเองห่างไกล อ่าคนที่จะทำได้นี่คือคนที่เขาละหมาดครบห้าเวลา พอว่างเขาก็จะจับลูกแบะ อ่า ถ้าพี่น้องซิกเกตก่อนนอนทุกคืนละสองสองร้อยสมมุติ ซิกเกตสองร้อยเนี่ยพี่น้องประมาณ ห้าหก นาทีก็ได้และสองร้อย ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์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 ประมาณหกนาที เท่านั้นเอง อ่า ได้แล้วสองร้อย แต่ถ้าเราทำทุกคืนทุกคืนทุกคืน เดือนหนึ่งหกพันนั่น อ่า สิบเดือนหกหมื่นแล้วนั่นอ่าเห็นไหมครับ เลยเจ็ดหมื่นเนี่ยมันนิดเดียวหรอครับ ปีเศษเศษนี่ได้แล้ว อ่า แต่อายุเราไม่ใช่หนึ่งปีเศษเศษนั่นอ่าบางคนเจ็ดสิบปีอายุ บางคนแปดสิบ บางคนเก้าสิบ อ่า ฉะนั้นเราอย่าขี้เกียจ หกนาที ได้แล้วสองร้อย กับที่เราจับโทรศัพท์แต่ละทีเพลินสองชั่วโมงไม่ได้อะไรสักอย่างนึง เพลินจับโทรศัพท์สองชั่วโมง ไม่ได้อะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเราจับลูกแบะอย่างนี้ไม่ต้องสองชั่วโมงไหมนับไม่หยุดอย่างนี้ ฮะได้หลายพันนั่น อ่า แต่นั้นแหละ มันรู้สึกขี้เกียจมันรู้สึกหนักลิ้นมันรู้สึก อ่ามันรู้สึกไม่ดีพูดง่ายๆรู้สึกขี้เกียจอ่ะพูดง่ายๆ แต่ถ้ากับโทรศัพท์โอ้ยขยัน อ่า เคลียร์อย่างเดียว ได้ดูได้สารพัด ฮะ แต่จะจับลูกแบะซิเกต สักอิด ไม่มีเวลา นั่นบ่งบอกว่าเรานะกำลังหลอกตัวเอง เรากำลังละลายกำลังลืมว่าสักวันหนึ่ง เมื่อเราหลับตาไปวิงวอนขอเวลากับอัลลอฮ์ให้ขึ้นมาบนดุนยาแค่จะกล่าวซุบฮานัลลอฮ์ครั้งเดียว เท่านั้นนะขอเวลา อัลลอฮ์ยังไม่ให้เลย เพราะตอนที่อัลลอฮ์ให้เวลาเราฉลุยชุยแฉกไม่เห็นค่าของเวลา อ่า เหมือนกับคนที่ ได้อากาศหายใจ ในแต่ละวัน เลยหายใจเลยดูอากาศเหมือนไม่มีราคา หายใจทิ้งแต่ละวันเข้าออกเข้าออกหายใจทิ้งเปล่าๆจะรู้จักค่าของอากาศก็ต่อเมื่อจมน้ำนั้นน่ะต่อจะรู้สึกว่าอากาศนี้มีค่าอย่างแรง พยายามตะเกียกตะกายจะให้อ่า จะให้ได้หายใจสักอึกมันก็ยังดี กำลังจะจมแลไม่จมแล เพิ่งรู้ค่าของอากาศ ที่ผ่านมาไม่เคยรู้ค่าของอากาศไม่เคยรู้ค่าเลย เช่นเดียวกัน ตอนที่อัลลอฮ์ให้เวลาสบายสบายโอกาสมีเยอะแยะไม่ยอมทำพอหมดโอกาสต่อมาร้องขอ ร็อบบานาอับซอรนาวะซะมิอ์นาฟัรญิอ์นานะมัลซอลิฮันอินนามูกินูน ในซูเราะห์ซาญาดะห์ที่อัลลอฮ์บอกว่าบ่าวของเขาเนี่ยจะขอว่าร็อบบานาอับซอรนาโอ้พระเจ้าของเรา เราเห็นแล้ววะซะมิอ์นาเราได้ยินแล้ว ฟัรญิอ์นาโปรดส่งเรากลับเถิดนะมัลซอลิฮะแน่นอนเราจะอามัลซอเลห์แล้วจะทำความดีแล้วเอ็นนามูกินูนแท้จริงเราอยากกินเหลือเกินแล้ว แต่ถามว่าได้กลับไหมครับ เปล่าเลย ฉะนั้น ก่อนจะจับโทรศัพท์สองชั่วโมงซีกิรสักหกนาที ได้สักสองร้อย ทำเป็นอิสติกอมะห์วันสองร้อยวันสองร้อยวันสองร้อย ได้สะสมนะครับพี่น้อง อ่าอย่าขี้เกียจนะครับ งานการงานก็งานการไป อ่างานการก็กินบนดุนยา แต่การซีเกตของเราไม่ใช่จะกินบนดุนยาโดเสบียงของเราวันอาคิเราะห์โด อ่านั่นแหละที่นบีว่ามันกะซุรฟิอลันกะซุรซะวาบันผู้ใดก็ตามขยันเหลือเกินกับการกระทำกะซุรซะวาบันแน่นอนคนนั้นก็มากด้วยผลบุญ คนขี้เกียจบนดุนยาก็ไม่สำเร็จวันอาคิเราะห์ยิ่งไม่สำเร็จ คนขยันเท่านั้นที่จะสำเร็จ อ่าต้องขยันนะครับ อ่า